สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้ง 4 ภาค FC ในประเทศและ FC ต่างประเทศค่ะ วันนี้เราสองคนมานำเสนอเมนูผัดเผ็ดลูกชิ้นหมูสับค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำเมนูนี้มีดังต่อไปนี้นะคะ ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูเราจะใช้ลูกชิ้นหมูอย่างดีนะคะ หมูเนื้อแดงค่ะ จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ใบกะเพราค่ะ มะเขืออ่อน และมะเขือพวงค่ะ แล้วก็พริกสดเม็ดใหญ่เขียวแดงค่ะ และใบมะกรูดค่ะ ก่อนอื่นนำหมูเนื้อแดงไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาสับให้ละเอียด สับหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนำลูกชิ้นมาหั่นเป็นแว่นๆลูกหนึ่งให้ได้3ชิ้น หรือจะหั่นครึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนมะเขืออ่อนนำมาหั่นและแช่น้ำเกลือไว้เพื่อไม่ให้ดำค่ะ ใบกะเพรานำมาเด็ดและนำไปล้างน้ำให้สะอาดเตรียมไว้ค่ะ มะเขือพวงเด็ดแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด พริกสดเขียวแดงล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นเฉียง พริกแกงเป็นพริกแกงสำเร็จค่ะ จะซื้อพริกแกงเผ็ดและพริกแกงใต้มาตำรวมกัน แล้วใส่เครื่องเพิ่ม คือหอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด พอตำเข้ากันดีแล้วใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าไม่ใช้พริกแกงใต้ก็ใช้ขมิ้นสดตำลงไปกับพริกแกงแดงก็ได้ค่ะ สีสันจะออกมาเหลืองนิดๆ น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว เราจะไปเริ่มทำกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ นำกระทะตั้งเตา เปิดไฟกลางๆค่ะ พอกระทะเริ่มร้อน ใส่น้ำมันพอประมาณ การใส่น้ำมันเราก็จะดูปริมาณของที่เราจะผัดค่ะ ว่ามากหรือน้อยนะคะ เพราะถ้าใส่มากไปก็จะมันเกินไปค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนจัดดีแล้วนะคะ ให้นำพริกแกงใส่ลงไปค่ะ แล้วผัดไปมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ จนกว่าพริกแกงจะมีกลิ่นหอมดีนะคะ ผัดพริกแกงเราจะใช้ไฟกลางๆค่ะ จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวพริกแกงไหม้ค่ะ ตอนนี้พริกแกงก็มีกลิ่นหอมดีแล้วค่ะ เราจะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่หมูสับลงไปแล้ว ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ จนกว่าพริกแกงกับหมูสับจะเข้ากันดีค่ะ พริกแกงที่ผัดกับหมูสับดูแห้งไป จะเติมน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ แล้วผัดต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้พริกแกงกับหมูสับก็ผัดเข้ากันดีแล้ว เราจะนำลูกชิ้นใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วผัดคนไปคนมาให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ นำน้ำล้างครกใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ ผัดต่อไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากที่ผัดได้สักแป๊บหนึ่งให้เติมน้ำลงไปให้ท่วมลูกชิ้นกับหมูนิดหน่อยค่ะ แล้วเคี่ยวต่อไปสักครู่ หลังจากที่เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเดี๋ยวนี้ค่ะ โดยใส่น้ำตาลทรายไป1ช้อนชาพูนๆค่ะ น้ำตาลทรายที่ใช้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่บ้านจะไม่ใช้น้ำตาลทรายสกัดขาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่ผงปรุงรสดีหมู 1ช้อนชาพูนๆ ใส่ซอสน้ำมันหอยตามลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ การปรุงรสชาติก็เช่นเคยนะคะ จะค่อยๆใส่ค่ะ แล้วลองชิมดูก่อนค่ะ ว่ารสชาติถูกปากถูกใจหรือยังนะคะ รสชาติผัดเผ็ดก็จะเค็มนำนิดนึงนะคะ และมีหวานตามหน่อยนึงค่ะ แต่ถ้าท่านใดชอบเค็มมาก หวานมาก ก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว ผัดไปมาสักพักหนึ่ง เราให้ชิมรสชาติดูก่อนค่ะ เมื่อรสชาติอร่อยดีแล้วให้นำมะเขือพวงใส่ลงไปค่ะ คนมะเขือพวงให้กระจายไปทั่วๆกระทะ แล้วเคี่ยวมะเขือพวงให้สุกแค่พอประมาณ เคี่ยวไปได้สักแป๊บหนึ่ง ถ้าหากดูแล้วว่าน้ำจะแห้งก่อนที่จะใส่มะเขืออ่อน ก็ให้เติมน้ำลงไปสักนิดหนึ่งค่ะ แล้วลองชิมรสชาติดูอีกทีค่ะ ว่าอ่อนอะไรไปหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่เติมน้ำถ้าอ่อนเค็มก็เติมเค็มค่ะ ตอนนี้รสชาติก็อร่อยดีแล้ว ให้นำมะเขืออ่อนใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วผัดต่อไปให้มะเขืออ่อนสุกแค่พอประมาณ อย่าให้สุกเกินไปค่ะ หลังจากที่มะเขืออ่อนสุกเกือบได้ที่แล้ว ให้ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป หลังจากนั้นให้นำพริกสดที่หั่นเฉียงไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วคนไปมาให้ใบมะกรูดฉีกกับพริกซอยกระจายไปทั่วๆกระทะค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว และรสชาติก็ได้ที่แล้ว ให้นำใบกะเพราใส่ลงไปค่ะ คนใบกะเพราให้กระจายไปทั่วๆกระทะ แล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดเผ็ดลูกชิ้นหมูสับค่ะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ FC ผัดเผ็ดก็ต้องทานคู่กับปลาสลิดทอด หรือไม่ก็ปลาแก้วทอด หรือไม่ก็เป็นปลาวงทอดกรอบนะคะ ทานแกล้มกับยอดกระถินและใบผักชีก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราสองคนด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ